สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิราพรบำรุงผล รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี ขอเชิญทุกท่าน รับชมการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี ภายใต้แนวคิด ชีวิตวิถีใหม่ กิจกรรมปลอดภัยใส่ใจทุกมิติ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะสำรวจความรู้ก่อนเรียน โอเคสำรวจความรู้ก่อนเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการสวมถุงเท้าและรองเท้า
นะคะ เอาส่วนย่อยมารวมกันก่อนก็คือ
จุดประสงค์ของการเรียนวันนี้ก็คือเราจะต้องสังเกตและระบุชื่อ
นะคะ ก็มีน้ำมีอาหารแล้วก็ อากาศ
นักเรียนป .4/1 ที่ยังไม่ได้
สร้างของพืชและสัตว์
43 แล้ว
43 แล้วนะคะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามคำสั่งของจังหวัดนครราชสีมา ให้หยุดการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนแบบออนไซต์ โรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี โดยการนำของผู้อำนวยการสศิธรจ่าพิมาย ได้มอบนโยบายในการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ภายใต้แนวคิด ชีวิตวิถีใหม่ กิจกรรมปลอดภัย ใส่ใจทุกมิติ โดยนำข้อมูลพื้นฐานความพร้อมของผู้เรียนมาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน 2 รูปแบบ คือ แบบที่ 1 on hand ในการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ผู้ปกครองสามารถมารับเอกสาร ใบงาน แบบฝึก ชุดการสอน ณ จุดรับส่งเอกสารที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 แบบที่ 2 การเรียนแบบออนไลน์ ด้วยแอปพลิเคชัน Zoom โดยแบ่งคุณครูผู้สอนเป็นแอดมิน 5 กลุ่มสาระตามวิชาหลัก ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม และภาษาอังกฤษ ในการสื่อสารให้ความรู้กับเด็กๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom มีการประชาสัมพันธ์ แจ้งข่าว ตารางเรียน ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มผู้ปกครอง และทางเพจของโรงเรียน เราได้รับการต้อนรับจากผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนการสอนทั้งสองรูปแบบอย่างดีเยี่ยม ผู้ปกครองได้รับความพึงพอใจ โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ เราโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีจะมุ่งมั่นตั้งใจในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนภายใต้วิถี New Normal ให้สมกับเป็นอนุบาลประจำเขตพื้นที่ค่ะ